สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เป็นวันที่แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ก็วันนี้นะฮะเฮียมีเรื่องจะมาแชร์นะฮะ ก็เป็นการชิงโชคนะฮะกับขนม Kinder นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ในขายในเซเว่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือว่า จัดโปรโมชั่นนะฮะแจกแจก iPhone สิบสอง แล้วก็ Apple Watch นะครับ ตัวนี้นะฮะ Kinder ก็รายละเอียดสามารถคุณหาอ่านได้อยู่ที่ป้ายโฆษณาในเซเว่นนะฮะ ตอนนี้คือเซเว่นจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็รู้สึกว่า ในห้างอื่นก็จัดนะ แต่ว่าต้องต้องต้องถามให้แน่ใจก่อนนะว่าเขาห้างอื่นนี่เขาแบบได้ร่วมได้ร่วมแบบโครงการนี้โปรโมชั่นนี้หรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆคือในเซเว่นอะร่วมแน่ๆนะครับ ก็หลังจากที่คุณซื้อมานะครับ ตัวนี้นะฮะหนึ่งชิ้นนะครับ ขนาดสามสิบ สามสิบเก้ากรัมนะครับ ตัวหนึ่งชิ้นก็จะได้ใบเสร็จมา เอาใบเสร็จนี้ถ่ายรูปไว้นะครับ แล้วส่งเข้าไปใน ไลน์ของ Kinder นะฮะ ก็ at sign K ใหญ่ I N D E R แล้วก็ตามด้วย T ตัวใหญ่ H ตัวใหญ่ที่เป็นของไทยอ่ะ T H ไทยอ่ะเออนะครับ แอดเข้าไปเป็นเพื่อนนะครับใน ไลน์ หลังจากนั้นก็ส่งรูปถ่ายใบเสร็จที่เราถ่ายไว้ พร้อมกับเขียนชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ คุณก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นในการลุ้น Apple Watch สิบสอง นะครับ หรือรางวัลที่สองก็จะเป็น Apple Watch หก นะครับ ตัวนี้นะฮะ สามารถไปเล่นกันได้ถึงวันที่สามกุมภาพันธ์ เอ่อ สามมีนาคมนะครับ หกสิบสี่ นี้นะครับ ก็สำหรับใครที่แบบซื้อประจำอยู่แล้วกินช็อกโกแลตประจำอยู่แล้วลุยเลยครับ นะ <laughs> iPhone อาจเป็นของคุณนะครับ ก็ อย่างที่สองนะฮะ ก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับใกล้วันใกล้วันวันตรุษจีนละนะครับ ก็วันนี้ก็จะต้องมาต้องช่วงนี้ก็คือต้องทำความสะอาดบ้านนะฮะ แล้วก็ ไปซื้อไก่นะครับ หมูสามอย่างเขาเรียกเอ่อเอ่อซาแชร์อะไรเงี้ยนะครับ คือสามอย่างก็คือมีไก่เป็ดหมูเนี่ยสามอย่าง นะฮะเราเฮียเอาเบาๆเบาๆพอแค่สามนะฮะไม่เอาสี่ไม่เอาห้านะครับ <laughs> ถ้าแบบเอาห้าก็จะก็จะมีกุ้งมีปลาอะไรเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าเอาแค่สามบาทพื้นยืนพื้นนะครับ ก็ปกติก็คือเฮียจะไปสั่งเจ้าประจำที่แบบเขาต้มไก่ต้มเป็ดวันอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่ก็ตัวหนึ่งก็หลายก็สามสี่ร้อยขึ้นอ่ะเออเฮียก็แบบเฮ้ยปีที่แล้วมันแบบ เออมันเศรษฐกิจไม่ดีอ่ะเราก็อยากจะลดขนาดลงเงี้ยก็เลยว่าตั้งใจไปซื้อ Modern Trade นะครับปรากฏว่าเราก็ไปสั่งแหละแล้วก็บอกว่าก่อนวันไหว้อ่ะเราก็จะมาเอาตอนเย็นอะไรเงี้ย ก็สั่งไว้ก่อน พอเราไปรับตอนเย็นสักทุ่มหนึ่งเงี้ย ปรากฏว่าเราก็ไปเอาเอากลับมาบ้านเสร็จจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยกลับมาบ้าน ปรากฏว่าเปิดไก่ออกมา ไก่มันมีกลิ่นเหมือน เหมือนเหมือนเริ่มจะเริ่มจะเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ คือคือเข้าใจว่าเขาอะทำตอนตั้งแต่เช้าอะแล้วเขาก็ต้มไก่ให้เรา แล้วก็ใส่ถุงไว้ แล้วก็ เก็บไม่ได้เก็บเอาไว้ในตู้เย็นเก็บเอาไว้ในในครัว จนกว่าเราไปเรียกมาแล้วแบบเขาถึงจะเอาออกมาจากครัวให้ ซึ่งก็ไม่ได้แบบแช่ในตู้เย็นอ่ะคือทำแต่เช้าแล้วเราไปรับประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มอย่างเงี้ย ก็ก็คือมันมันมันอยู่ในอากาศปกติแล้วมันก็เลยเริ่มเน่าเพราะว่าอากาศไม่ได้ถ่ายเท แล้วเขาก็ใส่ในถุงพลาสติกเอาไว้อย่างเงี้ย แล้วก็แปะป้ายไว้อย่างเงี้ยซึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นว่าเราพลาดจริงๆ เราก็ไม่คิดว่ามันจะอย่างนี้นะ เราก็ไม่ได้บอกเขาว่าเราจะมารับช่วงเวลาไหนอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้ถามเราว่าเออคุณจะมารับช่วงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย คือเราสั่งไปแล้วเขาก็ทำแล้วเขาก็รอเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งไปถือว่าเป็นเรื่องผิดพลาดมากๆนะครับ ถ้าคุณสั่งที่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 แบบ Modern Trade อ่ะ คุณสั่งไปแล้วจะอะไรอย่างเงี้ย คุณไปรับคุณต้องรับคุณไปรับต้องไปรับแต่เช้าอ่ะ เก้าโมงสิบโมงคุณต้องไปแล้ว แล้วก็คุณก็รีบเอามาใส่กลับบ้าน เอามาเอามาใส่ตู้เย็นเอาไว้ แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยไปอุ่นแล้วไหว้เลย หรือว่าคุณจะแบบเสี่ยงกว่านั้นก็คือไปรับวันวันที่เอ่ออะไรอะ ไปรับวันวันวันที่ วันไหว้เลยอะเก้าโมงอะไปรับเสร็จแล้วขับรถกลับมาแล้วก็ ไหว้เลยอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นอะได้นะครับ ถ้าแบบถ้าแบบว่าว่าถ้าแบบมาว่าแบบ เสี่ยงเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือบอกต้องแต่ว่าทางทาง Modern Trade ต้องต้องทำให้เรานะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มาทำหรือทำไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพลาดอ่ะแต่ก็ทุกทุกทุกปีก็เฮียก็จะไม่เสี่ยงนะเฮียก็จะซื้อมาก่อน เก็บไว้ก่อน แล้วก็เอาไปอุ่นตอนเช้าแล้วก็ไหว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าทางนู้นเขาจะจะทำให้เราได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าคือปีที่แล้วเราไปทำงานปรากฏว่าไก่มันเริ่มเน่าอ่ะ มันเริ่มมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่เฮียทำพลาดมากๆนะฮะคือสั่งอะถูกแล้วล่ะ แต่ว่าควรจะไปรับตอนเช้า หรือว่าบอกเขาว่าเราจะมารับตอนเย็น คุณช่วยทำตอนเย็นได้ไหม คุณช่วยอุ่นไก่ต้มไก่ให้เราอะช่วงบ่ายได้ไหม อย่าทิ้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าอย่างนั้นคุณไปซื้อก่อนก่อนตอนเย็นเลยไม่ต้องสั่งอะไปหยิบเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย ไปซื้อตรงหน้างานไปเลย หยิบเป็นตัวเป็นตัวไปเลย เพราะว่าอันนั้นคือเขาเพิ่งทำเพิ่งทำเสร็จแล้วเขาก็มาแขวนไว้อย่างเงี้ย ไม่ใช่เอาทำเสร็จแล้วก็ใส่ถุงไว้อย่างเงี้ย มันอับแล้วมันก็สภาพคือมันไม่ไม่มันไม่ดีเลยอะนะครับ ก็ คือหรือว่าถ้าคุณจะทำอย่างนั้นคุณก็เขียนป้ายว่าจองอันนี้คือมีคนจองแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยไปไปรับอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบใส่ถุงไว้ <laughs> แล้วเราหรือถ้าใส่ถุงไว้ก็ต้องบอกเขาว่าเราจะมารับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารับไปไปรับแต่เช้าถ้าเราสั่งนะครับ มันก็จะช่วย save แบบ ที่เราจะซื้อมาไหว้อะซึ่งถ้ามันสภาพไม่ดีเราก็ไม่อยากไหว้ใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นเราไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะมันมาถึงหน้างานแล้วแบบ ก็ต้องไปต่อนะครับก็เป็นอุทาหรณ์เป็นประสบการณ์ที่เฮียเคยเจอมานะฮะก็ ถือว่า ถือว่า เป็นเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้กันไปอ่ะมันมันไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับก็ก็ เลยฝากไว้เผื่อแบบคนที่แบบจะทำเหมือนเฮียเนี่ยจะได้ระวังนะคุณต้องไปตอนเช้าอะไรหรือว่าไปซื้อตอนเย็นไปเลยอย่างเงี้ยนะครับอ่าพวกไก่พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวเฮีย วันพรุ่งนี้เดี๋ยวเฮียจะสอนวิธีการไหว้เทพเจ้าโชคลาภนะครับตอนนี้คือเราต้องต้องการโชคลาภจริงๆเราต้องไหว้ นะครับก็ ก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบนะครับแล้วก็ชอบยังชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้กดไลค์กดแชร์ได้กด subscribe ได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ที่ subscribe นะครับคือตกใจจริงๆคือเซอร์ไพรส์มากเลยแบบเราเมื่อวานนี้คือไม่เคยดูเลยตั้งแต่ทำคลิปมาหลายคลิปละไม่เคยไปดูเลยว่าว่าช่องตัวเองมีคนกด subscribe หรือเปล่าพอมีคนไปไปดูจำนวนคน subscribe แล้วบอกอู้ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆที่ให้ความสนสนใจและให้ความสำคัญกดกดติดตามนะแบบอันนี้คือคืองงๆเหมือนกันเราไม่คิดว่าจะมีคนกดติดตามด้วยซ้ำอ่ะเออคนดูเรายังแบบบางคลิปก็มีคนดูเลย <laughs> แต่ก็แบบ แต่ก็เริ่มมีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจขอบคุณมากจริงๆนะครับครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับฝันดีนะครับอ้อใช่ วันนี้เป็นความเป็นความเปิ่นของเฮียเองนะฮะก็คือวันเนี้ย เออเฮียไปซื้อโออิชิมาใช่ไหมเออกลับมาส่งวันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเออ โออิชิตันอิชิตันเราก็จะมาส่งแบบชิงโชคที่เคยทำให้ดูอะนะฮะปรากฏว่า คือไปซื้อไปซื้อไปช่วงบ่ายอะแล้วมาแล้วมาเปิดกินอะไรเงี้ยแล้วก็จะส่งปรากฏส่งไม่ได้แล้วไปอ่านกติกาใหม่ปรากฏเขาที่ส่งถึงวันนี้ใช่แต่ว่าเขาตัดยอดตอนเที่ยง <laughs> กลายเป็นว่าแบบว้ายทำไมแบบ เราไม่อ่านกติกาดีๆนะเห็นว่าวันที่แปดเราไม่ยอมละอ่านรายละเอียดว่าเอ้ยมันมีช่วงเวลาอยู่นะเขาจะตัดยอดกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเราก็พลาดไปแล้วอย่างเงี้ยเออแต่ไม่เป็นไรเราก็เราก็ซื้อมากินแหละนะ <laughs> ก็ก็ก็บอกไว้ว่าเฮ้ยแบบ ต้องอ่านรายละเอียดดีๆเพื่อความเปิดความสภาพของเราเองซื้อมาแล้วเราก็ไม่ได้ส่งนะครับเสียปี <laughs> ดึงรหัสอาจจะเป็นรหัสที่ถูกก็ได้นะโอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนนะมีสติอย่าประมาทเหมือนเฮียนะฮะเฮียทำอะไรแบบ จับฉายมากเลยทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> ไม่ละเอียดนะครับแล้วก็มาแบบเล่าให้ฟังว่าเออเนี่ย <laughs> โง่เอง โอเคนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ